เพราะฉะนั้นประเทศอย่างเราแน่นอนก็ต้องทุ่มกับ national defense แต่ต้อง smart and small แต่ถ้าเกิดเป็นแบบอย่างเดิมที่ไม่ได้เป็นมีทั้งทหารทหารสนามรบแล้วก็ทหารสนามกอล์ฟ ทุกท่านคงเคยได้ยินตอนที่ผมไปพูดที่กาญจนบุรีแล้วก็โดนโจมตีอยู่ปัจจุบันนี้เรื่องคำว่าทหารมีไว้ทำไม ไอตอนที่ผมพูดผมนึกถึงทหารสนามกอล์ฟเนี่ย ไม่ได้นึกถึงทหารสนามรบมันเป็นความผิดของผมเองจนถึงทุกวันนี้ผมยังรู้สึกเสียใจแล้วก็รู้สึกอยากจะขอโทษกับทหารสนามรบจริงๆอ่ะทหารชั้นผู้น้อยทหารมืออาชีพที่เขาเสียสละเพื่อปกป้องแผ่นดินของเราเพราะว่าตอนที่พูดนะพูดในช่วงที่มันเป็น ทหารที่มีนาฬิกาแพงๆเป็นทหารรัฐประหารเป็นทหารสนามกอล์ฟไปเยอะแต่ว่าไม่ได้พูดออกมาให้มันชัดว่าผมเคารพทหารที่เป็นทหารสนามรบแต่ว่าทหารที่ปกครองประเทศหรือทหารสนามกอล์ฟซึ่งกินภาษีของประชาชนนั้นนะก็คืออีกเรื่องหนึ่งแล้วก็รู้สึกได้เลยว่าไอ้สิ่งที่พูดไปตอนนั้นเนี่ยมันอัปเดตมากกับสถานการณ์ณปัจจุบันณตอนนี้